สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็เตรียมรถส่งมอบนะคะ เป็น ดี บี แอล XLS นะคะ ราคาอัปเดตอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีสีให้เลือก ห้า สีนะคะ ขาวดำบลอนด์น้ำเงิน แล้วก็เทานั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ จัดให้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษก็ยังเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ เงื่อนไขดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็ส่วนของของแถมนะคะ ส่วนลดก็ทักเข้ามานะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า ก็ยังมีให้นะคะ คันนี้นะคะนี่ใส่ล้อโตนะคะ ล้อโตๆแบบนี้เลย สามสิบสาม นะคะ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แม็กก็จะเป็นแบบลบสิบแปดนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะมาชมตรงนี้นะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงก่อน ไปเดี๋ยวไปด้านหน้ากันนะคะ จริงๆ ลุงชอบแบบรีวิวรถ เอ็กซ์ แอล เอส มากๆเลย เพราะว่า หนึ่ง คืออย่างที่ลุงบอกนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาราคา แปดแสน กว่าบาท แต่ลูกค้าได้ออปชั่นไปเต็มนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะ เข้ากับตัวอื่นๆ เท่ากับตัวสปอร์ต เท่ากับตัว ตัวเริ่มต้นในรุ่นของตัว Wildtrak นะคะ หรือว่าอื่นๆเลยเครื่องยนต์เดียวกันนะคะ แล้วก็ สอง ก็คือในเรื่องของโปรโมชั่น ลุงถึงบอกว่าดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หาได้ในรุ่นนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็ สาม ก็คือส่วนลดก็ยังมีให้ ชุดแต่งก็ยังมีให้นะคะ สี่ ในเรื่องของหน้าตาการตกแต่งนะคะ แต่งออกมาคือหล่อเหมือนตัวแบบตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ห้า ก็คือในเรื่องของประกันหรือว่าความคุ้มครองนะคะ ห้า ปีแสนห้ากิโลเหมือนกันให้มาเหมือนกันกับตัวทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้อย่างที่ลุงบอกนะคะ คูปองให้ไป สิบเอ็ด ใบสำหรับใครที่อยู่แถวนี้ก็ให้มาเข้าศูนย์ที่นี่นะคะ เราล้างรถให้ฟรีทุกเดือนนะคะ ตลอดระยะการใช้งาน ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนนั่นเองนะคะ ไปที่ชุดแต่งคันนี้เลยนะคะ ก็จะแต่งในชุดของ Raptor เข้ามานะคะ สังเกตดูนะคะ ช่วงนี้จะแต่งชุด Raptor กันเยอะเหมือนเหมือนตอนแรกๆนะคะ มันจะมีเข้ามาชุด Hawk ชุด Wild ชุด Raptor แล้วก็ชุดหลายๆอย่างที่เข้ามาล่าสุดก็จะเป็นชุด Victor ที่ลุงบอกไปนะคะ ที่เป็นซี่ๆแบบนี้ที่เพิ่งจะส่งมอบไปนะคะ ลูกค้าก็ยังเหมือนวนกลับมาที่ Raptor สังเกตดูช่วงนี้นะคะลูกค้าจะวนกลับมาที่ Raptor เหมือนเดิมนะคะอ่ะสำหรับด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อ่ะตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นฟอนต์ FORD อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ มาเป็นชุดเขาเลยนะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ค่ะ สาม จุดนะคะ ที่ลุงบอกว่าเกาะต่อเข้ากับกล่องฟิวส์ด้านขวามือนะคะ ตอนนี้ก็ใช้งานได้จริงเป็นไฟสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ตัวอักษรเลือกสีได้นะคะ เป็นสี two-tone หรือสีเดียวอ่าสีเดียวแบบนี้ก็ได้ ตัวรังผึ้งนะคะ เป็นสีดำนะคะ มาจากเป็นชุดมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนนะคะ จากตัวห้องเครื่อง ด้านในจะมีตะแกรงนะคะ ตรงนี้ที่ลุงบอกว่าใส่ตะแกรงดักหนูมันจะอยู่นั้นด้านในนะคะ ตะแกรงตะแกรงดักหนูจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะส่วนมากจะปิดตรงช่องแอร์นะคะอ่ะแล้วก็ด้านข้างค่ะไฟ ตัวไฟนะคะจะเป็นทรง C-clamp ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นไฟ multi-reflector ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daytime นะคะ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะคะ โคมไฟสูงต่ำเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็หล่อมากๆเลยอ่ะไปแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยลืมบอกไป จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะอ่ะพอเราใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วก็จะครอบเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ อันนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ หรือใครอยากได้สีดำก็บอกได้นะคะ ก็คือจะทำให้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ จะมีรอยต่อตรงด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า มันจะเห็นชัดกว่านะคะ ในรุ่นนี้จะมีเขาเรียกอะไรนะ ห่วงลากจูงด้านล่างนะคะ มีอยู่หนึ่งห่วงอยู่ตรงนี้ นี่เขาก็จะไว้เว้นไว้ให้ ตัวนี้ก็จะตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วอ่าแล้วก็เข้ากับตัวรถสีขาวมากๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีการโคลนดินหินดินให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน สังเกตดูนะคะ รุ้งจะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปด คันนี้ยกสองนิ้วขึ้นมานะคะ ใส่ปีกนกออปชั่นเข้ามานะคะ แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงอ่าแล้วก็ตัวซุ้มล้อไปก่อนละกัน ตัวซุ้มล้อนะคะ มีรอยต่อจากตรงนี้ที่ลุงบอกไปนะคะ ในชุดของ Raptor นะคะ ก็จะเป็นขนาดหกนิ้วปักไม่ปักหมุดหมุดนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะไป แม็กนะคะ เป็นลายเขาเรียกอะไรลายที่ตามที่เราชอบเลือกได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นของแวมไพร์นะคะออฟลบสิบแปดนะคะ ก็ใส่ยางใหญ่มา สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นของคอริเดอร์ ก็จะเป็นสำหรับสายออฟโรดนะคะ ตะกุยนะคะ ปีนอย่างไรประมาณนี้ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ในทางต่างจังหวัดได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับสำหรับการตกแต่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ยกสองนิ้วก็จะทำให้มีความห่างนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะมีการทดลองนะคะ หรือว่าการ test นะคะ ว่าติดไหมหักติดไหมเลี้ยวติดไหมนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาออกไปนะคะ ก็ต้องอ่ามันไม่ไม่สะดวกที่จะนี่เนาะร้านจะทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้รับประกัน ห้า ปีแสนห้ากิโลนะคะ แต่ว่าการที่ตกแต่งหรือว่ายกเสริมอะไรประมาณนี้ก็คือไม่อยู่ในประกันนะคะ ปีกนกออปชั่นจะอยู่ตรงนี้ค่ะ สีแดงๆนะคะ แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดำนะคะ ช่วงล่างยังเป็น twin tube อ่ายังเป็น twin tube นะคะ single turbo ค่ะ แก้มข้างระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องการตกแต่งจะคล้ายกับความ เอ็กซ์ แอล ที เบาๆนะคะอ่าที่พี่ปัดน้ำฝนอ่าทำงานอัตโนมัติเหมือนกัน ไฟหน้าอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระจกนะคะเป็นลามิเนตนะคะ ก็ฝากระโปรงเป็นทรง Power Dome นะคะ แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม ค่ะ หวัดเริ่มมาแล้ว เริ่มไปหวัดอีกแล้ว <coughs> อืม อายขอโทษค่ะ ป่วยนะ คือช่วงช่วงนี้คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นอากาศด้วยนะคะทำให้ป่วยบ่อยตั้งแต่ธันวามาธันวามาถึงมกรานี่คุณลุกป่วยตลอดเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ยังจะฝืนนะ ฝืนขายรถฝืนส่งมอบฝืนทุกอย่างเลยนะคะ ก็คนเราต้องใช้เราต้องกินต้องใช้นะคะ ต้องทำงานนะคะ ไปต่อเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ เป็นตัวกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ ตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สังเกตดูลุงสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่ลุงบอกนะคะ ถึงแค่หูกระจกนะ อ่า ของของไวเอ่อของ Ford นะคะ ปกติถ้าไม่ยกนะคะ เป็นรุ่นตัวยกสูง ถ้าเราไม่ได้ยก สอง นิ้ว ไม่ได้ใส่ยางใหญ่นะคะ รถก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นของเราจะใหญ่อยู่แล้วนะคะอ่ะประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฟิล์มเป็นเซรามิกนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ มาด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดถังฝาถังได้เลยนะคะ เติมดีเซลนะคะ บี เจ็ด เติมได้ บี ยี่สิบ เติมได้นะคะ ดีเซลพรีเมียมก็เติมได้นะคะ ถังน้ำมันก็จะอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ ลิตรนะคะ ก็เติมไปตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ประมาณ สองพัน นิดๆนะคะ ขอบกระบะค่ะ ตัวขอบกระบะตอนนี้ก็อย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ให้มาทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีช่องนะคะสำหรับใส่ roll bar เปิดใส่อย่างอื่นก็ได้เอาง่ายๆคือช่องใส่น็อตนะคะ เปิดออกมานะคะ เราก็ใส่ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด หก ช่องสำหรับในรุ่น สี่ ประตูนะคะอ่ะด้านหลังก็เหมือนกันค่ะโช้คแชสซีนะคะ ที่ทำงานแยกกันที่ลุงบอกนะคะเนี่ยเป็นแบบสี่เส้นแผ่นบางนะคะ ก็รองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ ด้านหลังเลยค่ะนี่ก็นี่มีบันไดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปีนใช้งานได้อ่ะไปไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบไฟฮาโลเจน ไฟหลอดนะคะ ไฟหลอดเรียกว่าไฟหลอดดีกว่านะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนไหมนะคะ เปลี่ยนก็ประกันหมด แต่ว่าเราได้ความหล่อนะคะ พอมันขาดจริงๆแล้วราคามันไม่ได้สูงมากอะไรขนาดนั้นนะคะ บางทีลูกค้าเข้าใจว่าไม่อยากเสียเงินเพิ่ม แต่ว่าอ่ะใช้อันนี้ไปนะคะ สมมุติว่า turn มานะคะ ก็จะได้ตัวเก่ากลับไปด้วยนะคะ ตัวนู้นพังปุ๊บก็เปลี่ยนตัวนี้เข้าไปใช้ได้เหมือนเดิมนะคะอ่ะสำหรับกันชนท้ายมีมาให้จากโรงงานตั้งแต่รุ่นนี้ขึ้นไปนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus จะยังไม่มีนะ คันนี้ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าที่ซื้อในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ไปนะคะ อยากจะใส่กันชนแบบนี้ก็เราก็มีขายนะ <laughs> บางทีลูกค้าฝากขาย ตอนนี้ลูกค้าฝากขายมีหลายรุ่นอยู่หลายคันอยู่นะคะ บางทีลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กนะคะ ของ Outlander Hammer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็นอกเรื่องนิดนึงนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ สำหรับตัวด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Ford ที่มาจากโรงงาน มีกล้องกะระยะจอดนะคะ มีไฟเบรกตรงที่สามนะคะ แล้วก็เหลือใส่ liner นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ liner เหลือใส่ liner ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการติดเบาะหนังนะคะ วันนี้ลุงก็จะไม่ได้ถ่ายด้านในให้นะ จะถ่ายด้านนอกให้ว่าเออแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษลุงก็แจ้งไปแล้วเนาะสำหรับต้นคลิปนะคะ แล้วก็อย่างที่ลุงบอกนะคะ ใครอยากแต่งแบบไหนให้ทักมานะคะ อยากได้แบบไหนให้ทักมานะคะ วันนี้ลุงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็จริงๆเราก็พูดไปหมดแล้วนะในเรื่องของเอ่อส่วนลดของแถมนะคะ แล้วก็ประกันนะคะ ของแถมพื้นฐานลุงไม่ได้พูดถึงอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของประกัน ชั้นหนึ่งนะคะพรบอะไรพวกนี้ไม่ได้พูดอยู่แล้วนะคะ ส่วนป้ายแดงนะคะ อย่างที่ลุงบอกนะคะ ก็เป็นเคส by เคสนะคะ เก็บมั่งไม่ได้เก็บมั่งก็แล้วแต่ลูกค้าบางท่านก็มีป้ายแดงอยู่แล้ว บางท่านก็ไม่ได้จะซีเรียสเรื่องป้ายแดงเน้นกันเรื่องป้ายขาวนะคะสำหรับการจดทะเบียนนิดนึงนะคะ การจดทะเบียนก็อยู่ต่างจังหวัดจดได้ค่ะจดได้เหมือนกัน เรามีบริการนะคะ จดทะเบียนให้ทั้งหมดเลยนะคะ มีฝ่ายทะเบียนนะคะ ล็อกเลขทะเบียนเองนะคะ ตอนนี้ไม่มีบริการล็อกเลขทะเบียนให้ลูกค้าแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ลูกค้าต้องอทำกรอกข้อมูลนะคะ มีสแกนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเจ้าของรถถึงจะทำเองได้นะอ่าอันนี้ก็ตัดออกไปนิดนึงนะคะ ก็บางทีลูกค้าบอกว่าเออไหนบอกจะล็อกรถล็อกเลขให้พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมันล็อกไม่ได้จริงๆนะคะลองไม่ลองลองดูในขนส่งก็ได้ค่ะ ตั้งแต่ประมาณเดือน หก ปีที่แล้วนะเขาก็ปรับเปลี่ยนมานะคะ ด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่แน่ใจเนาะโอเคค่ะ วันนี้ลุงก็ฝากไว้ก่อนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะเซลล์น่ารักใจดีรับสายง่ายนะคะ ติดต่อง่ายรับสายไวเออนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ